สวัสดีครับ พี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรและก็เพจนะครับปอยฝ้ายเบญจมาลัยพรเมื่อนี้ผมมาที่สวนบุญบันดาลนะครับ
คุ้นหน้าอยู่
ซึ่งก็เป็นของคุณพี่บุญลือเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือคุณพี่
อาแหม่มค่ะ
คุณพี่แหม่มคุณ
ค่ะ แฟนคุณเลย
เป็นแฟนเป็นแฟนครับ
ค่ะ ค่ะ
จะไปยังครับเนี่ยไป
จะไปเก็บลูกเอาบิวให้ลูกค้านะ
ไปเก็บลูกอบิว
ค่ะ
ผมขอติดตามไปดูด้วยเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
เนาะพาพี่น้องไปเบิ่งกันครับ
จ้า
นะครับ สวน ถึงแล้วสวนบุญบันดาล ติดตามแต่ใน YouTube มาคุณวิวดีหลายพี่น้อง
เหรอ ลูกอบิว ที่ส่งไปให้ลองกินน่ะเหรอ
จะไปเอาลูกอาบิว อาบิวหรือเอบิววะ
อะอะเอเอบิวอบิว
บิว
เอก็ได้ค่ะอ่ะ
เอก็ได้อะก็ได้
อะ อะบิวก็ได้เอบิวก็ได้
เดี๋ยวไปถามอุ้ยวิวดีมากพี่น้อง
นี่ลูกอะไรอ่ะ
ฮะ
มันโทงเทงป่านั่นแหละจ้ะ
เนี่ย
ทงเท่งปลา
เฮ้ย
เออ
สวยจังนะ อืม
กินว่าได้ <laughs> เหรอ
กินได้อยู่นะแต่หนูไม่เคยกิน
กินได้เหรอ ปลาทีละดูดิสวนเพิ่นงามแท้
อืม โอ้ดินเอาดินมากองไว้เลยอ่ะ
ปลาเถอะ อ่าต้นอ่ะอันอันที่ถ่ายลง
พี่นก
YouTube ใช่ตรงนี้ไหมครับ
มะไฟเหรอคะ
อ่าอะไรทั้งมะไฟทั้ง
ใช่ค่ะ มะไฟแล้วก็มีเทียนทอง
ทั้งไข่ม่อนไข่ม่อนลักบี้
ใช่ค่ะ จะดูลักบี้ก่อนไหมนะคะ
มีไหมครับ
พอมีหลงเหลืออยู่เพราะว่าหมดรุ่น
อ๋อนี่ไงที่เรา
เอ้ย
พอดี
ดู
ใช่ใช่
กำลังเริ่มเป็นรุ่นใหม่
มะไฟแถโอ้เนี่ยไหนมะไฟ
มะไฟกำลังเป็นแทงดอกน้อยๆค่ะ
นี่พี่น้องจ๋า
อีกกี่เดือนคะ
ปกติปกติทุกปกติปกติทุกปีมันเป็นเม็ดเขียวๆแล้วนะคะแต่ปีนี้มันกำลังเริ่มดอกเอง
เหรอครับ
อันนี้จะเป็นมะไฟแดงหรือมะไฟกาเนี่ยค่ะเนี่ย
นี่
กำลังแทงดอกลูกแดงๆอะค่ะ
เหรอครับ
แต่มันเปรี้ยวตัวนี้มันเป็นมะไฟทางทางใต้
ใช่
เรียกมะไฟกา
ลูกออกลูกแดงนะ
อ๋อ
ออกลูกสีแดงเวลาแก่แล้วสีแดงค่ะ
อู้นี่เต็มเลย
อีสานบ้านผมเอิ้นบักฟ้า
ใช่เหรอ
<laughs> เออบ้านเขาเอิ้นบักฟ้า ทางหนองคายนะไม่รู้
โอ้โห
อ่า
ไปดูลูกอบิวก่อน
ไปไปลูกเบิ้งลูกอาบิว นะครับเบิ้งบรรยากาศ
เราต้องหน้า
มา
เราต้องมาหน้ามาไฟ
แมน
ค่ะเนี้ยค่ะแปลงมะไฟที่ขายอยู่เฉยๆ
อันนี้ต้นดอกอะไรครับเนี่ย
เป็นว่านสี่ทิศค่ะ
อ๋อหวานสีทิศ
เออเราเคย
ก็นั่นแหละค่ะไปออกประมาณน่าจะเป็นพฤษภาแหละปีนี้มันจะล่านิดนึง
อันนี้ขายใช่ไหมคะ
ไหนคะ
ทำขายใช่ไหมคะ เพาะขาย
ขายค่ะขาย
โอ้
อืม
สวยจังสามสิบกว่าไร่
โอ้
นี่นี่ที่รักเห็นในใน
ฮะ
เนี่ยค่ะมะไฟกำลังแทง
YouTube อ่ะ
นี่ใช่ไหมที่
ช่อ
มะไฟมันกำลังแตก
เราเห็นในยู ใน YouTube อ่ะ
ค่ะเนี่ยกำลังแทงช่อแค่นี้แค่นี้ค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ ปีนี้น่าจะล่าหน่อยนะคะปกติจะเป็น มีปลายเดือนเมษาตอนนี้น่าจะประมาณสักต้นต้นพฤษภาน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาซื้อกับสวนเลย
ใช่เออมาซื้อกับสวน
เพราะเราผ่านนะ เอ๊ะเดือนไหนนะ เราจะผ่านไหมพี่คะ
อันอันนี้ไข่ม่อนยักษ์ใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นทรงซาลาเปาค่ะ
อ๋ออันนี้ซาลาเปา
ค่ะถ้าเป็นต้นยักษ์เดี๋ยวหนูขากลับเดี๋ยวหนูพาแวะอีกฝั่งนู้น
อ๋อตอนนี้ก็ยังมีเป็นลูกอยู่ใช่ไหมครับ
มีมีค่ะมีลูกอยู่แต่ลูกไม่ดก
อ๋อ
มันหมดกำลังเข้ารุ่นใหม่กำลังรุ่นใหม่ประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้ค่ะเยอะ
ครับ โอ้ย คนขยันเด้อค่อยอยู่ได้เนี่ย
เนาะ ไม่ได้จะทำได้ง่ายๆนะนี่
<laughs>
ช่วงนี้ก็รกๆบ้าง
ไปเบิ้งอาบิวพี่น้องครับ ประวัติอาบิวมาจากไหนครับ
หนูว่ามาจากไต้หวันเลยค่ะ
ไต้หวัน
ค่ะ
ตอนนี้คิดว่าในประเทศไทยเรา กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอ้แต่เขาปลูกจากเมล็ดกันเยอะแล้วนะ
โอ
อันนี้แถมน้ำนิดนึงนะคะ
้บอล พี่น้องวันฟุตบอล
นี่ลูกอะไรส้มโอเหรอ
สโม
โอ้ก็เป็นของอิสราเอลจ้ะ
สโมอิสราเอล
แล้วแล้วทำไมทิ้งอะคะ
ทดลองทดลอง มันหนูเอาไว้ส่วนใหญ่จะไว้โชว์มากกว่าเพราะนี้มันเกินเกินเวลาหนูก็เลยปล่อยมันไป
ผมนึกว่าลูกฟุตบอล ใหญ่มาก
เก็บอยู่ค่ะ จะเป็นสายพันธุ์แบบลูกใหญ่แล้วก็ติดดกอยู่ค่ะ
โอ
รส้ชาติก็จะอมเปรี้ยว
ที่รักยกดูดิ
จะมีเปรี้ยวหน่อย
บอลเล่บอลเลยอ่ะ
เปรี้ยวนี่นะนี่น้ำนะนี่
มีเปรี้ยวนิดนึงค่ะ
นี่ รู้ดูดิอุ้มดูสิ
อืม
อุ้มดูสิ
อ๋อเบา เขาจะเบาใช่ไหม
มันแก่เกินแล้วค่ะมันก็เบาหมดแล้วค่ะก็เก็บลูกเขียวๆ
แต่แต่ แต่มันใหญ่
อืม
มันจะหนักหน่อย
มองลูกดกมากป๊า
โอ้
ดที่รัก โอ้โอ้โอ้
โอ้โน่นโน่น
ไปไปเอาบิวก่อน
โน่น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 
เอาบิวก่อนค่อยมาถ่าย
โอ้น้ำน้ำที่รักน้ำ
เพลินเพลิน เพลินมาก
อันนี้น้ำนิดนึงนะคะข้อแตก
จ้า
ก็แตก
อืม
นี่นี่นี่ดึงนี่
หยับหญ้าตัวเออ
พี่ชาจะหลับเหรอ
ปลูกอะไรก็งามเนาะเออพี่พนอนน้อย
ว้า
ไม่โอ้
อย่าไปเดินตรงนั้นนะ
ต้นเหรอคะ
หมาเขาฉี่
มีตั้งแต่หนึ่งพันบาทขึ้นไปอะค่ะ
ฮะ นี่ครับเราเดินมาก็เห็นต้นอาบิวนะครับ นี่นี่ครับ เห็นแล้ว
ธุรกิจ เดี๋ยวก็สายเข้า
อืม
เราอ้วนเราอ้วน
ป้า ฮะ
อ้วน
อ้วน
ว้าแกจะพาเราเดินไปไหนนี่
อ้วนก็ว่าเป็นหยังดอก
แต่เย็นจังเลยเนาะ
สามร้อยส่วนใหญ่
ถึงแล้วครับ ต้นอาบิว
สี่ร้อยห้าร้อย
แล้วลูกหนึ่งนี่น่าจะครึ่งโลแล้วมั้งคะ
อื อ
ลูกหนึ่งประมาณสองสามขีด
อืม
อืม
ประมาณไซส์นี้อันนี้เนี่ยขายลูกค้าสี่ร้อย
โทษนะครับ
ลองเลือกลูก
อืมสี่ร้อย
ป๊า
ลองสักโลไหม
ด ได้ได้
เอาเอา ขอสักโลหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
ครับ ครับนี่คือพี่แหม่มนะครับเจ้าของสวนแฟนพี่บุญลือนะครับ
ค่ะ
มาถึงที่ผมก็ สั่งเลยนะครับ ตอนนี้ตกกิโลละเท่าไหร่คะ
มีสี่ร้อยห้าร้อย
สี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่ไซส์นะฮะ
เอาอันนี้น่าจะได้แล้วมั้งคะ
แล้วแต่ไซส์ไหนคะ
พี่แหม่มคะนี่
จ๋าเหลืองๆอะค่ะได้เลยค่ะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยมันเหลืองน่าจะได้ไหม
อ๋อนี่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 
ได้ค่ะ
เหลืองเหาะเหลืองอยู่นะคะ
โอ้โหนี่ได้แล้ว
นี่ลูกนี้ได้แล้วค่ะเหลือง
ถ้าปล่อยธรรมชาติเป็นไงฮะ
เนี่ยค่ะอ๋อมันก็จะมีแมงต่อยหน่อยค่ะ
แมลงแมลง เออก็เหมือน
นี่ค่ะพี่แหม่ม
ผีเสื้อกลางคืนจ้า
เหมือนกระท้อนน่ะนะ
ลองมาดูค่ะเนี่ย
ไหน
ว่าได้แล้วนะ
ใส่
โอเคได้ น่ะเห็นไหมตาดีตาได้
เบิ้งเป็นนะ
นั่นอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
อุ้ย
อ่ะเหลืองหรือยังนั่นเหลืองนั่นน่ะ
เหลืองหลายลูกเลยค่ะ
นั่นน่ะ
โอ
ได้หมด้ค่ะ
อันอันนี้ เขาก็สวยนะ
ค่ะ
อืม
เนาะ เป็นไม้ที่ลูกสวย
อืม
ไหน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 
อย่ารู้ดูตรงนี้ตรงนั้น
โอ้สวยมากเลย
ตอนนั้นเห็นละว่าได้
ฮะ
อุ้ยมีตั้งโอ้ยมีตั้งเยอะที่ได้แล้ว
ปาด ปืด
อืม
มีตะปืดตะปาด คนมาแวะบ่อยไหมครับ
ช่วงนี้ก็ห่างหน่อยถ้ามันเป็นหน้ามะไฟอะเยอะค่ะ
มัน อ๋อใช่หน้ามาไฟจะเยอะ
หน้ามะไฟเยอะช่วงนี้
สาย YouTube สายนี่มา
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้ยเยอะจัง หืม โอ้ย
จ้า
ถ้าคนขี้เกียจห่อนี่ไม่ได้เด้ท่านผู้ชมเลย นี่ครับเบิ่งดูเบิ่งดู นี่ ผมเพิ่งสั่งไปยังไม่ปลูกยังไม่ถึง สามสี่เดือนมั้ง
เพิ่งเอาไปเมื่อนี่ไม่ใช่เหรอคะ ยังไม่ถึงพอเดือนยัง
ไม่ไอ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 อาบิวนี่
อ๋อดี
จ้า มันต้องใช้เวลาเนาะ
น้องเปิ้ลไม่จาเวลานะคะถ้าต้นใหญ่แบบว่าที่น้องเปิ้ลส่งไปมันก็พร้อมดอกติดลูกนะ
อืม
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่หนูไม่แน่ใจว่าน้องเปิ้ลได้เอาไซส์ไหนไปอ่ะ
ไซส์
สายแบบ
ไซส์รุ่นนี้มั้ง
ทาบกิ่งนี่แหละแบบ
ไซส์ขีดอยู่อะค่ะ
แบบติดดอกไปนี่แหละ
อ๋อเนี่ยที่หนูปลูกใหม่ๆเห็นไหมฝั่งนู้นน่ะเลยต้นทุเรียนไปเห็นไหมรุ่นนั้นน่ะออกดอกติดลูกแล้วบางต้นหนูก็ห่อลูกแล้วนะคะนั่นน่ะ
เนี่ยค่ะ อ๋อ นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ
เล็กๆนู่นน่ะค่ะมองถัดไปอะค่ะ
นะครับ
ที่มีถุง
น้องบอกว่าปลูกประมาณแปดเดือนก็ได้แล้ว
เนี่ยอันนี้ได้แล้วนี่เหลืองเหลืองอ๋อยเลยอันนี้สวย
อืม อืม
นี่ขอลูกนี้
ขอ
จ๋าขอลูกไหนคะ
เนี่ยค่ะนี่ค่ะเหลืองเหลืองหมดเลย
ไหน
ได้ค่ะ
ผมขอดูลูกสวยๆให้
ลูกนี้แหละที่คุณพี่ถือนี่แหละจะสวยนะ
ให้พี่น้องดู
เนี่ยเนี่ยสวย
ให้พี่น้องเบิ่งอ่านผลมัน
สวยเลย
ถ้าอย่างเงี้ยหนูขายจัมโบ้ห้าร้อย
อ๋อ
อืมกิโลละนี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เอาจัมโบ้อุ้ยสวยมากเหนียว
จัมโบ้
จองเลยลูกนี้
จ้ะ สวย
สวยมาก
นี่ก็เหลืองค่ะ
โอ้
ค่ะ
ย น้ำหนักดีมาก
ค่ะ
นั่นน่ะสวย
อันนี้กินได้ยังครับ
ทานได้เลยเก็บจากต้นทานได้เลย
อืมถ้าอยากให้อร่อยต้องแช่เย็น
ใช่ค่ะ
ที่รักทุเรียนก็มี
ฮะ
ทุเรียน
ทุเรียนน้อยอยู่
มานะ <laughs>
โอ้ยมันเลยแล้วล่ะก็เอาลูกโลนึงเอาโลนึงอ่ะ
อ้าว
ค่ะอันนี้หนูเก็บให้ลูกค้าด้วยสองโล
<laughs> อ๋อครับ
สั่งไว้
อ๋อ
เก็บเพื่อเก็บให้ลูกค้า
เดี๋ยวกำลังเข้ามา
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศโอ้โห อยากมาถ่ายรูปภาพนิ่งเอา ที่รัก
โอ้สามลูกก็โล
ได้แล้วนะครับสดจากไร่
เก็บสด
อืม เข้ามาไทยประมาณกี่ปีแล้วพี่แหม่ม
เอ่อ ก่อนโควิดสองปี สี่ปีห้าปีได้แล้วค่ะ ประมาณ
ก่อนโควิดสองปีโดยประมาณอ๋อก็ก็ยังไม่นาน
ใช่ค่ะ ก็มาทดลองปลูกก่อนว่า
อ๋อ
โอเคไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะจ้ะ ว่ารสชาติดีไหมติดการติดผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จำหน่าย
เดี๋ยวนี้ตลาดก็กว้างขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่กว้างขึ้นแต่มันเป็นเมล็ดเยอะไง
<chuckles>
สายพันธุ์แท้ๆแบบนี้ไม่มี
อ๋อมันก็อยู่กับสายพันธุ์
ใช่ค่ะ
อันนี้ของเราสายพันธุ์อะไรนะครับ
จากไต้หวันเป็น บี บี หนึ่ง
บีหนึ่ง
ตั้งชื่ออันนี้กิ่งมาจากไต้หวันเลยค่ะมาขยายพันธุ์ในไทย ส่วนใหญ่ที่เขาขายกันคือหนึ่งเขาปลูกเม็ดจากเม็ดอย่างเงี้ยเม็ดข้างในมันเอามาปลูกแล้วก็มาขยายพันธุ์เอา
ครับครับ
มาคัดพันธุ์เอาลูกลูกรีลูกกลมลูกมีตูดไม่มีตูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนมะม่วงบางพันธุ์อาจจะไม่อร่อยอาจจะเละอาจจะเนาะ
ใช่ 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 อาจจะพอกินได้เม็ดต้นจากเมล็ดน่ะก็พอกินได้แต่ทีเนี้ยมาเปรียบเทียบกับตัวนี้แล้วตัวนี้จะเด่นกว่า
อืม ครับ
จ้ะประมาณนั้น
อ๋อ โอเคครับอื
<chuckles>
ม
ลูกนี้ได้หลายขีดเลย
สวย
ผลไม้ใหม่ผล
ประมาณน่าจะ
สวยมาก
ไม้ใหม่
สิบสี่ขีด
แต่มันลูกมันสวยมัน
อันนี้น่าจะทานได้เลยเพราะว่ามันนิ่มนิดๆแล้วค่ะ
ใช่ค่ะมันทานได้เลยเก็บแล้วทานได้เลยค่ะ
เออ
อ๋อเหรอคะ
ใช่
ลูกมันงามลูกมันงามนะ
ถ้า บี บี หนึ่งจะสวยประมาณนั้นลูกค่อนข้างใหญ่
อืม บี บี หนึ่งนะ
เดินอ้อมเหรอคะที่นี่
อ่ะเดินลงฝั่งนี้หนูพาไปดูรักบี้ไงคะที่ที่ซื้อไปที่พูดไป
มาเลยคุณนาย มาไปดูไข่ม่อน
อืม
ต้นไผ่ลูกใหญ่จัง
รักบี้
ที่เราซื้อเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่อันนั้นน้องเหมียวเอาไปฝาก
เหรอ
เบิ่งต้นมะไฟพี่น้องอุ้ยถ้าฤดูมะไฟคงจะงามเนาะ
เห็นตัวจริงแล้วสวยแล้วหล่อ
ขอบคุณมากครับ
อืม
หนูไม่ค่อยรู้จักดาราแต่หนูว่าเหมือน
ดีค่ะ
โอ้ย
คนคุ้นหน้า
ขอบดีใจที่พี่แหม่มรู้จักอยู่
รู้ค่ะรู้หมดแหละแต่แต่บางทีไม่ค่อยได้
เออ ไม่ค่อยได้เล่น
ได้นั่น
จ้าเพราะว่าไม่ได้อันนี้เนาะ
เขาอยู่อยู่แต่กับสวน
ไม่ได้เล่นโซเชียล
อันนั้นต้นอะไรเนาะน่ะ
ไหนจ๊ะ
ซ้ายมือน่ะที่มัดมีเป็นถุงน่ะ
พุทราพุทราจ้ะ
อุ้ยอีรักอะโวคาโดก็เยอะ
ค่ะ
เห็นไหม
อู้มีทุกสาย
เสียดายเด้เดี๋ยวมาช่วงมะไฟเนาะ
ได้
มะไฟกำลังจับดอกเปาะตะแปะ
เดือนไหนคะ
พฤษภามะไฟก็น่าจะประมาณสักกลางกลางเดือนพฤษภาค่ะลองดู
พี่รักดูไปรีวิวพุทราที่
พฤษภาเราหมดงาน
พุทราพันธุ์อะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นหยกเขียวไต้หวัน
หยกเขียวไต้หวันนี่มีแต่ของไต้หวัน
มีแต่ต่างประ มีแต่มีแต่ของต่างประเทศ
<laughs> เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ ยังไม่มีสุกเลย
ใช่ยังค่ะ
อ๋อมันหยกเขียวถ้าถ้ามันสูง
หยกเขียว
ลูกเบลอ
มันสี ยังสีเขียวอยู่เหรอครับ
ก็ยังเขียวอยู่เหรอคะ
ค่ะเพราะว่าลูกเขาจะเขียวกว่าลูกเขาจะเขียว
จะออกขาวๆนิด
อ๋อ
เข้มกว่าตัวหยกขาวค่ะ
นะคะ
ๆ นี่
เนื้อในจะละเอียดหน่อย
อืมอืมอืม
นี่น่าจะ เริ่มเป่งๆแล้วนะคะเนาะ
อ่ะ โอเคบรรยากาศสุดยอดพี่น้องอากาศเย็นสบายลมพัดสบายเลยนะครับผลไม้นานาชนิดโอ้ยอ่อนซ่อนเพิ่นพี่น้องเลย นี่ต้นนั้นนะ
นิดนิด
ต้นอ่ะอันน่ะที่บ้านเราที่เราซื้อไป
เจ้าโคตร
ซื้อซื้อจากสวนพี่นี่แหละ
บ้าน บ้านเนี่ยอยู่มีอยู่น้อยหนึ่ง
อืม
มีที่อยู่น้อยหนึ่ง
อืม
ต้นไม้เป็นสิบ
อ้าวหิมะไฟคงจะงามเนาะ เวลาเขาออกลูกเนาะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกำลังกำลังแทงช่อนี่เลย
อ๋อ กลางเมษา
กลางพฤษภาปีนี้
พฤษภา
อ๋อ
น่าจะล่าปกติปกติตอนนี้คือหนึ่งลูกค่อนสีเขียวทั้งปลายนี้แล้วค่ะปลายนี้แล้วค่ะ
ลา จ้ะ
แต่ปีนี้ดูสีจะช้านิดนึง
ดูสิพี่น้องเริ่มแล้วครับ
เป็นที่อากาศเหรอคะ
ใช่ค่ะฝนมันฝนมันเพิ่งหมดไปประมาณสัก
อืม
ปีนี้ฝนมันล่าพฤศจิกาเนี่ยมีฝนมาเลย
อ๋อ ใช่ใช่ฝนดีปีนี้
อันนี้มัน มันเสี่ยงกับตัวผู้ตัวเมียไหมครับเวลาเรา
ไม่อะค่ะ
เราปลูก
เดียวก็ได้ลูกแล้วค่ะ
อ๋อ
มันเป็นไม้เสียบยอดไงจ๊ะไม่ใช่เพาะเมล็ด
อ๋อเราเสียบยอดถ้าเพาะเมล็ดมันเสี่ยงอยู่
จ้า
ที่เราไปปลูกอยู่ที่ไร่ทำไมเป็นดอกเป็นฝอยเป็นเป็นเป็นอะไรนะ
ดอกตัวผู้เหรอคะ
น่าจะใช่ครับอันนี้ซื้อตามงานกาชาดนะ
อ๋อ มันมีโอกาสตามธรรมชาติมันเป็นต้นเมล็ดไง
รอมาตั้ง รอตั้งเจ็ดปี
โอ้โหนั่นแหละต้นเมล็ดเลยค่ะ
เสียดายเวลาเสียดายเวลา
หนูพามาดู ลักบี้
นี่พามาดูลักบี้ดูดอก
พอมีหลงเหลือบ้างนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะรุ่นนี้เยอะประมาณไปแก่นั่นแหละค่ะ
ดอกชมพู่
มิถุนากรกฎารุ่นแก่เยอะ
ครับ
เนี่ยค่ะกำลังแต่เขามีลูกทั้งปีอะค่ะอาจจะมีทิ้งช่วงเนี่ยแล้วลูกครับ
อ๋อนี่ไงพี่น้อง
อ๋อนี
อันนี้ลูกอ่อนอันนี้รุ่น
่
นี่ลักบี้ลักบี้
ใหม่แล้วค่ะ
ลูกท้อลักบี้
จ้ะอันนี้รุ่นใหม่
รุ่นใหม่แล้วครับ
ถ้าเป็นรุ่นเก่าท้ายรุ่นก็เหลืออยู่แค่
แปดขีดได้ไหมครับลูกใหญ่อะ
นะคะ ลูกใหญ่ของช่างก็โลกว่าแล้ว
โลกว่า
เนี่ยจ้ะอันนี้ลูกรุ่น
โอ้
นี่ค่ะ
ที่รักมาดูดิ
จ้ะอันนี้ท้ายรุ่นก็ถือว่าใหญ่แล้วค่ะ
มาดูมาดู อันนี้ใหญ่แล้วนะ
โอ้โห
นี่
อืม
อันนี้ตกกิโลเท่าไหร่คะ
นี่มันได้แล้วนี่นะคะนี่
จ้า
ฮะ
กิโลละแปดร้อยพันหนึ่ง
กิโลละแปดร้อย
เนี่ย ปอด
<laughs> ไหนไหนโชว์ดิ
นี่
ถ้าจะมาดูต้นนี้ก็ได้ค่ะต้นนี้ก็ใหญ่
โอ้
<laughs>
สาธุที่บ้านผมให้ได้สักครึ่งหนึ่ง
ได้ได้แน่นอนค่ะเดี๋ยวก็จะออกดอกปี
เออ
โอ
งั้นไม่ครึ่งหรอก้ค่ะได้แล้วค่ะ
เพราะว่าผมมาเอาจากไร่นี้เนาะมา
ใช่ค่ะ
ลากเอ๋ย
ไหน
ไปไปไป
ขอซื้อสักลูกหนึ่งพอ
ไปไปจับไปจับซื้อลูกนึง
<laughs> ซื้อลูกหนึ่ง
ไหนๆก็มาแล้ว
อันไหนที่ทานได้แล้วคะ
ไม่มีอะค่ะต้องเราไปบ่ม
อุ้ยบนหัวบนหัว
อ้าว
เอาไปบ่มได้ไหมฮะ
ไปวางไว้ก็สุกอะค่ะ
ไปบ่ม
ฮะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ทานเลยไม่ได้ต้องเอาไปบ่ม
เออซื้อไปบ่มเราไปตามรถ
เอาลูกหนึ่งลูกหนึ่ง หาลูกสวยๆ
ไหนๆก็มาแล้ว
เดี๋ยวลองดูก่อนว่าสีส้มๆค่ะ
อ๋อคุณนาย
ฮะ
ว้าเอบิว
ลูกเดียวพอ
<laughs> มันแพงนี่
ทั้งเอบิวทั้ง มังมัง นี่เหมือนมะม่วงเนาะ ดูดูดู ต้นสวยมาก
อืม
เออ
โอเค กี่วันไม่รู้นี่ บ่มใส่อะไรคะ
ไม่น่า ถ้าอยากสุกเร็วนะเอาคั่วออกแล้วเอาเกลือทา เกลือจุ่มเอาให้มันเปียกน้ำนิดนึงแล้วก็เกลือทา
อืม
สามวันก็สุกแล้วค่ะ
เหรอคะ
สามวันประมาณนั้น
ที่ที่นี่มีเกลือไหมคะ
น่าจะมีอยู่ค่ะ
อยากให้สุกเร็วกว่านี้ก็เอาไปต้มนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
เอาไปต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ใส่เลยสุกเลย
กวนเลย
<laughs> พี่แบมเล่นด้วย
ค่ะ
<laughs> พี่
น้ำเดือดๆแล้ว
พี่แบมเล่นน้ำ
หนูว่าจะลองหนูว่าจะลองเอาดิบๆแบบเนี้ย
อ่า ฮะ
ไปทำเป็นบวชเหมือนบวชฟักทอง
เออ
แต่ยังไม่จะไม่มีเวลาว่าจะ
โอ้โหพี่น้องครับ
โอ้โหลูกนี้จะ
เบลเลอร์เลย
เอาที่รักถ่ายภาพนิ่งเอากลับกลับ
ที่รักลูกนี้ใหญ่มาก
เออเออใหญ่ เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งให้ปาด
นี่ ใหญ่จริงๆ
เกือบพัดเลย
สงสัยพี่แหม่มไม่เห็นลูกนี้
ไหน
นี่ค่ะ มันน่าจะได้แล้วนะ
เออลูกนี้สวยอ่ะ
นี่ค่ะ
จ้ะ ยังยังเขียวเขียวเขียวข้างบนนะ
เออ
อ้าวเหรอ
ใช่
เอาแล้วแต่เอ้ยบาทนี่
ยังไม่ได้ ทำไมคุณปอยฝ้าย
มาดูมะละกอ
ทำไมคุณปลูกมันลูกเท่านี
ใส่ล่ะใส่ล่ะ
ดูของเพิ่นสิดู
พันอะไรนี่ครับ
ด่างดงต้นเตี้ยเป็นมะกอส้มูตำนะคะสุกจะไม่ค่อยหวาน
ด อ๋อต้องตำ
ส้มตำใช่ไหมครับ
ส้มตำ
ตำ
ป๊า
อันนี้ได้เป็น
ด
สามสิบครก
ผมแบงที่รักถ่ายภาพให้หน่อย
ใส่เส้นนิดเดียว
ฮะ
ถ่ายภาพกับมะละกอให้หน่อย
มา
คุณจะไปกัน
ไอ้ ดอก ดอกหญ้า
ดอกจ้านี่ป่าปืน ปืด
แต่ทีเดียวค่ะข้างนอก
จีรักเอ้ย เพิ่นคือปลูกได้งามแท้
โตหมดแล้วจ้ะ
โอ้ยขนาดโซมเลยดิ ขนาดโซม ไปพี่ดองไปต่อ เบิ่งขนุนเพิ่นดูพุ่น ทั้งพุทราทั้งขนุน นี่ไงที่เราซื้อที่รัก อันนี้ทรงซาลาเปา เนี่ย เพิ่นเฮ็ดไปขายตัวเนี่ย
อ้าว
ซาลาเปาก็มี
ว่าแค่นี้ก็รวยแล้ว
ใช่
ดูสิ
ดูดิ เป็นห้ำเหรอที่รัก ขนุนเป็นห้ำเหรอ
นี่สองหำแล้วเนี่ย
เป็นห้ำเหรอ
พี่รักต้นนี้มีสองหำแล้วนี่
ฮะ เอ้ย
นี่
เออ มันเฮ็ดดีเนาะ
อืม อุ้ยอันนี้หำใหญ่แล้วเนี่ย
ขอท่าขอท่า ห้ำใหญ่ห้ำหน่อยเฮ้ย
แต่ต้นนี้ยิ่งเยอะ
<laughs> กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตัวใหม่อืมจะไม่ชนปีอะค่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรครับ
อ่าขนุนบุญบันดาลนำโชคตัวใหม่
อ๋อ ชื่อของไร่เราเลย เบิ่งเบิ่งพี่น้องคนซ่อนเพิ่นเนาะ ป่ะพี่น้องครับ
ฝรั่งขี้นก
ฝรั่ง
ฝรั่งขี้นก
ฝรั่งไส้แดงบ่
นี่ไง
ขี้นก รักรัก
ฮะ
เอาไหมเนี่ย
มันบ่แซ่บ
ขอเพิ่นรถ นี่เก็บให้เนี่ย คิดพ่อต้องเป็นเด็กน้อย เยี่ยมเยี่ยม
บ่แซ่บดอกอันมันถ้ามันสุกมันจะไม่อร่อย
แซ่บ ขี้นกนะมันแซ่บบ้านเฮาแม่ เก็บรถเราบ่ว่าหรอก
เพิ่นบ่กิน
เฮานี่ล่ะสิกิน
เอ้า
นี่แหละถ้าเป็นเด็กน้อยนักเรียนน่ะ
มันบ่แซ่บ
โอ้ยเนาะ ได้ไม่ลืมหน้า
นี่
ได้ไม่มากหน้าลืมสู่ผู้เก่าหลัง
โอ้สู้อันนี้ไม่ได้นะ
ป้าที่รักดูสิ เบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง บอกว่าตายเด้ออยู่นี่ ไป อยู่ดีมาก คลิปนี้ยาวไปเลยนะฮะพี่น้อง <laughs> สุดยอด ผู้ใดอยากมาแวะกลับมาแวะเพิ่นเด้อพี่น้อง ไล่บุญบันดาลนี่ ปากช่องนะครับ
นอนหรอกพี่ชายเขาเสร็จแล้ว
นะ ไล่บุญบันดาลปะ ไปจ่ายตังพี่ แหม่ม ยัก เบิ่ง ยักมาดูพุทรา ดูพุทรา
ที่ร้านมันแฉะรถลงมันจะแฉะ
นี่รักไหม
เออ
เปิด พุทราเพิ่นไหม
ไม่เหยียบมาแล้วนะ
อะโวคาโด
แซ่บเด้อ
ป๊าดบ่รวยได้จังไหนนี่มึงดูเพิ่นเฮ็ดขาย พี่น้องเอ้ย
อืม
พูดนะ
คุณนะ
เออนี่นี่เฮาซื้อรุ่นนี่ ไปบ้านเฮานะ
อู้ยบ่เห็นออกบ่นี่แหมไปพุทราที่รัก
ไม่ใช่คนละเจ้า
ก็นั่นล่ะมันบ่ออก
ดอกลำโพงก็มี
อือหือ ที่นั่ง
บรรยากาศดีมากเลย
แดดส่อง
อ๋อ อ่าในนี้ก็มี
ห้องน้ำด้วยนะ อู้อันนี้แตกแล้วนะจะทานได้แล้วใช่ไหมคะ
อืม ดูพี่น้อง อ๋ออาบิว ปลูกเยอะอยู่เนาะ มีฝรั่งด้วย
เยอะมาก
ที่รัก
หืม
มีฝรั่งด้วยมีแอลบิวด้วยเห็นไหม
หืม อ่า
งามครับ
เป็นไงดีมากค่ะ
เออ
ห้องน้ำก็มีที่รักเข้าไหมคะ
ข่อยก็สิอยู่จั่งซี้แหล้ว
เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
ยังอยู่อยู่ใต้เขาพี่น้อง ก็มาเอ่อก็ไม่ไกลจากอ่าที่มีพระใหญ่ใช่ไหมครับ
ไม่ไกลค่ะเนี่ยค่ะถัดไปสักไม่กี่ซอยนะคะมองลูกนู้นนะคะลูกที่มันมือแหลมสูงๆค่ะ
เขาเขาลูกไหนลูกนั้นนะ สูงสูงอ่ะเนาะอืม
ตรงกับเศียรพระพอดี
ที่พี่น้องขับรถผ่านเลี้ยวเบื้องซ้ายมือกันจากอีสานเข้ากรุงเทพนะครับ อยู่ซ้ายมือ ที่มีรูปพระอยู่หน้าถ้ำนะครับ อยู่สูงสูงนะนะครับ สวยงามมาก
สวย
มาดูผลผลิตเรา ลองดูแต่มันลูกใหญ่เนาะ
อืม นี่
เนี่ย
ลูกนี้มันก็จะปาเข้าไปสองลูกน่าจะโลนึงนะมั้งนี่
ปาด โลละเกือบพัน
เออแต่เรา เราเอาลูก
ใช่ค่ะ
นี่เนี่ยลูกนี้แหละที่เรา
ใช่
ได้นะนอกนั้นให้พี่เขา
อืม
อันนี้อันนี้หนูเก็บมาย่อม
เฉลี่ยเฉลี่ย
อืมอืม
เก็บลูกย่อมมาหน่อยมันคนละราคาไงจัมโบ้จัมโบ้
ค่ะ อืม
อืม
จัมโบ้เขาเดี๋ยวไปดูถ้าไม่พอเดี๋ยว
อืม
เราหนึ่งโลเนาะ
เราหนึ่งโลเราเราขอลูกใหญ่โลอันหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
อืม
คะเอา
ครับเอา
แล้วแต่
ถ้าก็ได้ละค่ะ
อืมเก่งจัง สุดยอด
วันหนึ่งแค่
นี่ลูกค้ามาแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
จ้าขออนุญาตนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้ว
แสดงว่าชอบทานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ
อื
วันนั้น้เอาไปทำบุญไม่มีใครรู้จักเขาบอกว่าลูกสวยลูกแปลกเขาถามว่าลูกอะไรใช่
ม ลูกมันกลมสวยเนาะ อืม
เอาของแพงไปทำบุญ
ได้ค่ะ
อาบิวอาบิว
ด้วยนะ
ใช่ดาดารา
นักร้อง
จ้าสวัสดีสวัสดีปีใหม่จ้า
นักร้องดารา จ้าสวัสดีค่ะ
อืมพอดีคืนนี้จะไปแสดงที่โคราช
กินกันแบบบ้านๆเลยนะ
อ๋อจ้ะ
อืม
เอาลองชิมดูสิ
ใช้ช้อนตักใช่ไหมคะ
ไม่ต้องตักก็ได้ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ช้อนนี่ไงตรงนี้ตรงชิ้นชิ้นนี้
พี่แหม่มเอาให้ชิม
อืมอย่างนี้ก็ได้
แบบนี้เลย
อ๋อ อย่างนี้ก็ได้เอาลองรีวิวสิ
แบบนี้ก็ได้เลยค่ะ
โอ้อืม
อ๋อ
อืม
เป็นจังได
ถ้าลองถ้าแช่เย็นจะอร่อยกว่านี้นะ
อืม หอม
มีลูกแบบนี้คุณคุณกินได้อะปกติ
จะไม่หอม
อืม
ถ้ากลิ่นแปลกๆเขาจะไม่ค่อยกิน
นะคะ
อร่อย
<laughs> อันนี้รับได้ใช่ไหม
อร่อย
เหรอ
จ้ะนะชิมดู
แช่เย็นเนาะอืม
คนจ่ายนะคะ
อืมนี่มันจะ
อืม
อย่างนี้
หอมอืมกลิ่นมันหอมดี
หอมมากเลย
ค่ายหยังอ๋อค่ายไอ้หยังอ๋อ
อืม
มันคล้ายอะไร
ไป
กรุงไทย
แคนตาลูปไหม
ไปนะคะ
อืมแคนตาลูปจะแข็ง
สามสองแปด
เอา
อันนี้มันจะนุ่ม
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด
เหรอ
ศูนย์หนึ่งสอง
ๆบอกไม่ถูกมันเป็นเฉพาะของเขาอ่ะมันบอกไม่ถูกมันนุ่มๆนุ่มๆหนุบๆอ่ะ
ครับผม
นุ่มๆๆกินไม่เหม็นนะ
อ๋อ
ไม่เหม็นเขียวเนาะ
หอม
หอมนะ
อืม
หอมเฉพาะใช่ไหม
อืม
ด้วย
ไม่รู้จะเปรียบกับอะไร
ลองดูอื มพี่ชาติไม่เคยกินนะเนี่ย เดี๋ยวลองดู
ค่ะไปแล้วค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะขอบคุณ
ครับ โชคดีปีใหม่ครับ โชคดีปีใหม่ครับ รู้แล้วหน้าฝนผมอย่ามาอุดหนุนมะไฟ มันหน้าฝนมันจะเยอะเนาะผลไม้เนาะ
ค่ะ